สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนจะ 11 โมงแล้ว ว้ายผมร่วง ป่ะทุกคนอีกนานกว่าน้ำจะเดือดไปค่ะ สวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ ต้นไม้บางใบมันเริ่มต้องหาซื้อแบบเชือกฟางอะไรมารัดหน่อยเนาะมันเริ่มไม่เป็นทรงละ สวัสดียามเช้าวันพุธค่ะทุกคนวันพุธที่เป็นวันหยุด อุ๊ยเลิศโอ้แต่บางคนไม่ได้หยุดเนาะ Cheers ให้กับชีวิตทำงานวันนี้ค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้หยุดกราโนล่าค่ะในน้ำนมนะคะแล้วก็กาแฟดำยังนึกไม่ออกเลยค่ะจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เอาให้ตื่นก่อน จริงๆดิฉันลาวันพฤหัสกับวันศุกร์ด้วยค่ะก็หยุดยาวเลย5 วันนะยังไม่รู้จะทำอะไรเลยเธอไม่มีเงินไปไหนด้วย <laughs> เรื่องของเรื่อง Cheers ไปค่ะทุกคนขอเป็นวันที่ดีค่ะ ยังไม่รู้จะทำอะไรแต่ครับ Cheers